同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนสระผสมตัว เยีย เยีย สำหรับสระผสมตัว เยีย มีทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดู ตัวอย่างคำศัพท์ของสระเยียกันเลยนะคะ ก็คือคำว่า เย เย่ เย เย่ เยเย่แปลว่า คุณปู่ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าคำว่าเยเย่ไม่มีตัว i นะคะ เพราะว่าในภาษาจีนนะคะ ตัว y กับตัว i ออกเสียงเหมือนกันค่ะ ออกเสียงว่า e เหมือนกันนะคะ ก็เลยลดรูปให้เหลือแค่ตัว y แล้วก็ตัว e นะคะ ก็อ่านว่าเยเย โอเค ไปดูคำอื่นกันบ้าง ปอเอีย เปีย พอ เอีย เพีย มอเยีย เมีย เตอเอีย เตีย เทอเอีย เทีย เน เอีย เนีย เล เอีย เลีย จี เอีย เจีย ชี เอีย เชีย ซี เอีย เชีย คำศัพท์สระเอีย นะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ตัวนะคะ สำหรับวันนี้เซี่ยเคอเลอเลิกเรียนแล้ว บ๊ายบายค่ะ